โอ้ยตอนนี้หนูหิวจังเลยอะเย็นนี้เรากินอะไรกันดีคะ
ไก่ทอดครับ
เฮ้ยอ่ะขอโทรศัพท์หน่อยค่ะพี่เตียง
No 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 คุณหนูครับวันนี้แม่ครัวลาหยุดครับ
วันนี้แม่ครัวลาหยุด
ใช่
อ้าวแล้วถ้าอย่างนั้นใครจะทำไก่ทอดนะคะ
ก็คุณหนูไงครับ
หนู
ใช่ครับ
นี่ค่ะไก่ทอดมาแล้วฝีมือของเอวาเอ
โอ้ยน่ากินมากเลยครับเนี่ยโอ้โห
ง บอกเลยอร่อยแน่นอนหนูให้ความรักไปเต็ม
เหรอครับโอ้โหเดี๋ยวขอชิมหน่อยนะครับ
ๆทำไมไม่กินกันล่ะคะทำไมมองไก่มันจะอิ่มได้ไงอะ
อ๋อ อ่ะเดี๋ยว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 กินแล้วครับเดี๋ยวกำลังกินครับ
อ้าวโอเค อร่อยไหมคะทุกคน
อร่อยมากครับ
อร่อยไหมคะเจ๊เท่ง
อร่อย
อร่อยเฮ้ยดีใจ สำเร็จ